ว่าเกิดอะไรขึ้นคนเยอะแยะเลยครับนี่ <laughs> หน้าบ้านลุงพลเนี่ยเยอะมากครับคุณ นี่ครับ
ข้าวนำยายนี่บอ
นี่ครับเยอะจริงๆเลย ไปเข้าแถวกัน นี่ครับเดี๋ยวจะพาดูนะครับว่า คนเยอะแค่ไหน เยอะจริงๆครับ ไปเลยครับไปเข้าแถวกับเขาเลยครับ ไปเข้าแถวเลยครับ <laughs> นี่ครับคนเยอะมากเลย นี่ครับ คนเยอะมาก คนเยอะมากเลย เข้าแถวรับแจกผ้าห่มครับ เห็นไหมครับ เจ๊อุ๊บ นะครับ ตาไทยแล้วก็ลุงพลนะครับเข้าไปถึงครับ คนเยอะจริงๆเลย ดูส่องให้ดู คนเยอะมาก นี่ก็ไปแจกผ้าห่มครับ
จากเชียงใหม่นะ
300 ผืนนะครับ ให้คนแก่คนเฒ่านะครับ เยอะมากครับ รับแจกผ้าห่มกันนะครับคนเยอะมากเลยครับ300 ผืนแจกคนแก่คนเฒ่าครับ นี่ครับ เยอะจริงๆครับ รับแจกผ้าห่มครับ นี่แหละครับก็คืออานิสงส์จากลุงพลนะครับ <laughs> คนเยอะ ครับ ก็ไม่ถึง